Good morning ครับพี่น้องประชาชนไทย พี่น้องชาวไทยใช่ไหม เช้านี้ผมก็ตื่นขึ้นมานะ ภรรยาผมนะครับ ปุ้ยนะ ผมวันนี้โชคดีนะ ผมมีภรรยาที่เป็นเพื่อนนะ มีอะไรก็คุยกันทุกเรื่อง นะครับ ตื่นเช้าเราจะคุยนู่นคุยนี่กัน เมื่อเช้าปุ้ยเขาตื่นขึ้นมา ก็ดูข่าวช่องสาม แล้วเขาก็บอกพี่ทอมเห็นไหมว่านโยบายของรัฐบาลเนี่ย เรื่องรถบรรทุกนะครับ สินค้า ที่ออกมา ขู่รัฐบาลเนี่ยว่า ถ้าไม่ลดน้ำมันดีเซลเนี่ย รถบรรทุกหรือผู้อะไรประกอบการใช่ไหมผู้
ผู้ประกอบการ
ประกอบการนะ
จะประท้วง
รถบรรทุกพวกนี้จะประท้วงในการที่ตัดสินใจ ไม่เดินรถบรรทุกแล้วใช่ไหม ก็ทำให้ โลจิสติกเนี่ยอะไรนะการขนส่งใช่ไหม
การขนส่ง
การขนส่งของประเทศไทยก็
ชะงัก
ชะงักลำบากมากกว่านี้ ปุ้ยก็ถามว่า พี่ทอมได้อ่านไหมว่าท่านนายกหรือท่านรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน ได้ออกมาต่อว่ายังไงได้ออกมาตอบโต้ว่ายังไง เขาบอกไม่ต้องเป็นห่วง นะพวกนี้จะรังแก ขู่ ว่าจะประท้วงเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วง เพราะท่านประยุทธ์เนี่ยคุมทหารอย่างเต็มประตู รัฐบาลนี้คุมทหารอย่างเต็มประตู งั้นเราแก้ไขทุกปัญหาได้ที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย ในการที่ขอความช่วยเหลือจากทหารให้ออกมา โดยที่นโยบายก็คือถ้าพวก ดำเนินการขนส่งทางรถบรรทุกตัดสินใจ ที่จะไม่เดินแล้วเพราะราคาน้ำมันแพง ก็เลยจะเอา รถบรรทุกของทหารแล้วก็ให้ทหารนี่แหละที่จะเรามีหน้าที่ต้องป้องกันประเทศนะจากการ อะไรนะภัย ของนอกประเทศเนี่ยมาเป็นคนขับรถบรรทุกแทน ปุ้ยก็ถามบอกว่าผมคิดเห็นยังไง โดยที่ไม่ได้ตามข่าวนะ ผมก็ตอบว่าก็ แปลกดี อาจจะเป็นไอเดียที่ดีก็ได้ เพื่อจะได้ให้ทำเนี่ยไม่ต้องไม่คนเนี่ยขู่ประชาชนไม่ได้นี่คือ reaction แรกของผมนะ ทหารเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรอยู่แล้วนะ อยู่เฉยๆกันในการที่ ไม่ต้องไปรบกับใคร ก็ดีกว่าคงไป เอาทหารมาช่วยประชาชน อาจจะดีกว่าไปกวาดบ้านเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาคนขับรถ ให้กับพวกนายพลมะก็อาจจะดีกว่าก็ได้นี่คือสิ่งที่ผมคิดตอนแรกนะ แต่พอมานั่งวิเคราะห์ข่าวแล้วเนี่ย นี่มันเรียกว่าการแก้ปัญหาด้วยผักชีโรยหน้าคือไม่ได้แก้ปัญหาจริง นะครับเพราะปุ้ยเขาก็พูดดีมากว่าพี่ทอม เอาทหารออกมาขับรถบรรทุกนะ ให้กับ ประชาชนเนี่ย มันจะพอเหรอ นะเรามีรถบรรทุกทหารเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ นะราคาน้ำมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะลดลงประชาชนก็ลำบากอยู่ดี เราก็ต้องเอาเงินภาษีของพวกเราเนี่ยไป ใช้จ่ายกับเรื่องนี้อีกเยอะ นะ แล้วสุดท้ายแล้วระบบขนส่งก็น่าจะ ติดขัดแน่ ก็นั่งฟังหลายๆนั่งก็มาดูใน Facebook หน่อยก็เลยวิเคราะห์ออกมาว่าปุ้ยพูดถูก นะครับว่า นี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหา แต่เป็นวิธีแก้ปัญหาของทหาร หรือเป็นวิธีแก้ปัญหาของรัฐบาลนี้
แก้ที่ปลายเหตุ
ก็คือ ฮะ
แก้ที่ปลายเหตุ
เออนะก็คือแก้ที่ปลายเหตุนะปุ้ยบอกนะ แต่ไม่แก้ปัญหานะปัญหาคือน้ำมันมันแพง นะครับแล้วน้ำมันมันแพงเนี่ยไม่ได้กระทบ ผู้ขนส่งอย่างเดียวมันกระทบทุกคนเลย นะใครจะไปทำงาน นะมันกระทบตั้งแต่ระดับล่างจนระดับบนน่ะ กระทบราคาอาหาร นะหลายคนถามว่าแล้วทำไม ทั่วโลกนะครับ มันขึ้นเพราะอะไรเพราะหนึ่ง ความต้องการ demand ของน้ำมันเนี่ย มันเพิ่มขึ้นอย่างสูงมากทั่วโลกเลยเพราะอะไรเพราะเศรษฐกิจโลกมัน ปิดมานานเพราะโควิด นะแต่พอเปิดพร้อมกันทุกคนเนี่ยอเมริกายุโรปจีนไทยญี่ปุ่นเกาหลีแน่นอน demand มันมากกว่า supply เพราะตอนที่โควิดเนี่ยประเทศ โอเปก เนี่ยโอเปกคืออะไร คือองค์กรนะครับ สมาชิก ประเทศที่ผลิตน้ำมัน เขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะไม่ผลิตเยอะเพราะไม่มีใครต้องการ แต่คราวนี้พอความต้องการมันเยอะขึ้นเนี่ย แทนที่ประเทศโอเปกเนี่ยจะ ปั๊มให้มีน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาเลยตัดสินใจว่าไม่เพราะอะไร เขาจะได้มาเกณฑ์ราคา ที่เขาขาดทุนไปช่วงโควิด ก็เป็นประเทศซาอุประเทศคัตอะไรนะประเทศ แถว Middle East นะ นะครับประเทศเวเนซุเอลาประเทศอเมริกาเอง นะ ก็แน่นอนเขาก็มองว่า ช่วงโควิดเราขาดทุนช่วงนี้เราเก็งกำไรได้ และจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ โลกต้องช่วยกัน ก็คือต้องตัด demand ความต้องการเพื่อจะให้สอดคล้องกับ supply หรือทางอเมริกา หรือประเทศทุกคนก็ต้องไปพยายามบีบกดดัน ให้ประเทศโอเปกเนี่ยผลิตขึ้นมาให้มากขึ้น อันนี้ก็ผิดอย่างนะเวลาเราต่อว่ารัฐบาลเราควรจะต่อว่าให้ถูกต้องนะ ที่ว่าประเทศไทยผลิตน้ำมันตัวเองได้เนี่ยไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ เราผลิตน้ำมันแก๊สแก๊สอะได้นะ แต่ก็ไม่ขนาดที่ว่าจะมาสมทบ ในการที่ราคามันขึ้นได้ แต่ก็กลับมาแล้วรัฐบาลควรจะทำอะไรหนึ่ง ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการ พลังงานนะผมจะแนะนำนายกว่าหนึ่งไม่ไม่ควรจะเอาทหารมาขับรถบรรทุกนะครับเพราะมันคนละเรื่องกัน นะทหารไม่ได้มีหน้าที่ที่มาเป็นคนขับรถให้กับประชาชนนะครับมีหน้าที่ที่จะป้องกันประเทศชาติ แต่หนึ่งควรจะอะไรก็ควรจะรณรงค์ ให้คนใช้น้ำมันน้อยลง นะในยามที่เราติดโควิดเนี่ยตอนนี้ผมก็เห็นแล้วนะ พอประเทศชาติเปิดปุ๊บเนี่ยแทนที่จะ work from home แทนที่จะนู่นจะนี่ก็ออกมาขับรถกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็น เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับสองใช่ก็ควรจะหาวิธีลด ภาษีหรือการตลาด ที่รัฐบาลคิด กับน้ำมันไปอ่ะคนก็จะเถียงกลับ ถ้าไม่คิดภาษีตรงนี้ไม่อะไรตรงนี้แล้วรัฐบาลจะมีเงินตรงไหน ที่จะมาหมุนเวียนเพื่อโครงการอันนู้นอันนี้เพราะน้ำมันภาษีที่ได้จากน้ำมันเนี่ยมันสูงมาก ในยามวิกฤตนะครับในยามวิกฤตนะในการที่คนก็จนอยู่เนี่ย ผมว่ารัฐบาลเองก็ควรจะรัดเข็มขัดหน่อยนะ ก็แทนที่จะไปซื้อเครื่องบินใหม่ สี่พัน ล้าน ซื้อรถถังใหม่เป็นหมื่นๆล้านซื้อเรือดำน้ำเป็นหมื่นๆล้าน นะ จ่ายเงินเดือนคนนี้จ่ายเงินเดือนคนนั้นเวลามันรัดเข็มขัดเนี่ยมันต้องรัดด้วยกันทุกคน ไม่ใช่ให้ปล่อยให้ประชาชนรัดอยู่คนเดียวนะครับ แต่สิ่งที่รัฐบาลต้องไม่ทำนะ ก็คืออะไร เอาเงินกองกลางของประเทศชาติเนี่ย นะครับมาสนับสนุนกองทุนน้ำมัน จนกว่ามันจะไม่เหลือแล้ว เหมือนกับตอนต้มยำกุ้งจำได้ไหม พอบาทมันเริ่มเฟ้อ นะครับ รัฐบาลก็เอาเงินเนี่ยมาป้องกันเงินบาท ซะจนเงินในแบงก์เราเนี่ยไม่เหลือเลยชิบหายกันหมดอันนี้ต้องระวัง ถามว่าไปกู้เงินเพื่อมาสนับสนุนกองทุนได้ไหมก็ไม่ดี เพราะเวลากู้เงินเนี่ยผมพูดตลอดเวลาผมไม่เถียงกับการกู้เงิน แต่ผมจะกู้เงินเพื่อมาสร้าง นะครับไม่ใช่เพื่อมาจ่าย ถ้าไปกู้เงินมาเพื่อมาจ่ายเพื่อจะให้ราคาน้ำมันลดลงเนี่ยอันนี้ผมว่ามีปัญหา เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกลับมาจากเงินกู้นั้นนอกจากเป็นช่วงสั้น ที่ทำให้การบีบหรือกดดันให้รัฐบาลเนี่ยมันน้อยลงอันนี้ก็ไม่ได้ งั้นวิธีดีที่สุดนะครับคือรณรงค์คนเราต้องช่วยกันทุกคนให้ใช้น้ำมันน้อยลง สอง นะครับเคยที่บอกนะรัฐบาลควรจะเริ่มพิจารณาแล้ว ตัดอะไรได้ก็ตัดไปนะอาทิ เราคิดแวตใช่ไหมน้ำมันคิดแวตใช่ไหมบุ้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะขอก็ได้ลดแวตลงมา สองเปอร์เซ็นต์ นะถ้าเป็นน้ำมันนะให้ทุกคน มันอาจจะลดน้ำมันได้เกือบบาทหนึ่งเลยนะในช่วงสั้นนะครับ แต่ที่สำคัญคืออะไรรัฐบาลต้องตั้งใจแล้ว ที่มาทางพลัง alternative energy นี่เรียกว่าอะไรบุ้ย
พลังงานทางเลือก
พลังงานทางเลือกนะครับ จะเป็นโซล่า นะครับจะเป็นน้ำน้ำ อีกอย่างหนึ่งที่คนไทยต้องเข้าใจนะ ถ้าเรายังกลัวอยู่เรื่องพลังงานปรมาณูนะ โดยที่ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาใช้กันนะ เพื่อมาสมทบนะครับแรงงานที่เราต้อง เอาน้ำมันมาใช้เนี่ย ก็ต้องพิจารณากันว่าคนไทยเองก็ต้องเริ่มเปลี่ยน mindset ว่าเราต้องไป พลังงานแททางเลือกเนี่ยให้มากขึ้น นะครับ solar wind น้ำนะครับเขื่อน เพราะว่าอะไรเกิดขึ้นครับถ้าเรายังอยู่ใน วงโคจรนี้ ที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ต้องพึ่งพาน้ำมัน จากต่างประเทศเนี่ย ปัญหานี้จะไม่หายไปนะครับ ก็ฝากนะครับเรื่องพวกนี้ก็สำคัญมากที่เราต้องมาพิจารณากันแล้วท่านนายกก็เพิ่งได้ไปคอปสิบหกมา ก็บอกแล้วประเทศไทยจะ carbon neutral ภายในปี สองพันห้าสิบ โดยที่ผมเห็นด้วย นะครับแต่มันต้องเริ่มวันนี้ครับมันต้องเริ่มวันนี้เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องพึ่งพา พลังงานจากต่างประเทศที่เราโดนบีบและโดนคุม ด้วยกับต่างชาติตลอดนะครับเรามีสิ่งดีเยอะแม่น้ำเรามี นะครับ ลมเรามีแสงแดดเรานี่ออก มากกว่าสามร้อยยี่สิบวันต่อปีเลยนะ แล้วก็พลังปรมาณูเองก็ควรจะเริ่มพิจารณานะครับไม่ใช่แอนตี้กันทุกอย่างแล้วมาบ่นกันทีหลัง แต่โอเคเรื่องพวกนี้มันอนาคตเอาเรื่องวันนี้ก็แล้วกัน ขอแนะนำท่านนายกนะครับกับท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะ อย่าแก้ปัญหา ปลายทางใช่ไหม
ต้นปลายเหตุ
ต้นปลายเหตุ ต้องมาแก้ปัญหาต้นปลายเหตุสิ
ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
ต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับต้นเหตุวันนี้ก็คือ demand มากกว่า supply ต้องหาวิธีลด demand สอง นะครับ เมื่อราคามันขึ้น นะครับก็ต้องหาวิธี ใน อะไร mechanism นี่คืออะไรนะใน mechanism นี่คืออะไร
เครื่องเครื่องเครื่องกลกลไก
ในกลไกของรัฐบาล ใช้กลไกของรัฐบาล นะครับที่มีอยู่ในมือภาษีการตลาด นะครับภาษีการตลาดนะครับสามประสานมิตรอะไรเงี้ยอันนี้ใช้ได้เลย แต่อยู่ดีไปทุกอย่างแก้ปัญหาด้วยทหารเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะมันแก้ไม่ได้ นะรถที่วิ่งอยู่บนถนนเป็นบรรทุกเนี่ยมีเป็นแสนๆคัน แล้วต้องระวังมากนะครับท่านสุวัฒนพงศ์กับท่านนายก ถ้าเกิดนะครับ มันมีการนะ หยุดเรื่อง ขนส่งขึ้นมาเนี่ย ราคาทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งจะเพิ่มขึ้นนะลองดูสิครับว่าราคาผักจะแพงแค่ไหน ราคาหมูจะแพงแค่ไหนก็ต้องกลับมาย้อนกลับนะ ตกลงคนไทยตอนนี้คิดกันไหม ว่าเรามีคนในรัฐบาลเนี่ย ที่เข้าใจ นะครับเราแก้ปัญหากันได้จริงเพราะสิ่งที่พูดออกมาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าละอาย กับสมันสมองที่ผมเชื่อว่าคนรัฐบาลก็มีกันเยอะก็ฝากกันหน่อยก็แล้วกันนะครับ คราวนี้เรื่องน่ากลัวมั่ง วันนี้ผมเข้าไปดูใน report นะครับ ของ Forbes Magazine เขาก็เดาว่าน้ำมันเนี่ย จะราคาเท่าไหร่ เขาถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ประเทศ โอเปก ยังไม่เพิ่ม supply นะครับ และ demand ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย น้ำมันน่าจะขึ้นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสองเหรียญต่อบาร์เรลหนึ่งร้อยยี่สิบสองเหรียญต่อบาร์เรลคือเกือบ สี่พัน กว่าบาท เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ งั้นเตรียมตัวเตรียมใจเลยครับ ว่าทุกอย่างจะแพงขึ้นอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารัฐบาลไม่หาวิธีนะครับคุมเรื่องเศรษฐกิจเฟ้อ ก็เหนื่อยนะเพราะเรื่องเศรษฐกิจก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้มีฝีมือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะกู้เงินอย่างเดียวไม่ work นะครับต้องมีกลไกนะครับอาทิหา S-curve มาให้คนไทยนะส่งของให้มากขึ้นนะครับเปิดให้คนไทยทำมาหากินกันได้แล้วนะครับสิ่งพวกนี้มันจะเริ่มกระทบกับกระเป๋าตังค์จริงๆนะแล้วก็โอ้ยคุณทอมนี่โม้คิดมากเลอะเทอะด่าแต่รัฐบาลผมไม่ได้ด่าสักคำเลยนะแต่ว่าอยากให้เห็นความจริงรัฐบาลบอกว่าตอนนี้ท่องเที่ยวกลับมาแล้วกำลังดีแล้วแต่เมื่อเช้าสายการบินที่ผมรักแล้วก็มีความสัมพันธ์อย่างดีนะครับได้ออกมาประกาศ แอร์เอเชียนะสายการบินพูดจริงๆว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะได้ออกมาประกาศว่าถึงเศรษฐกิจดูเหมือนก็จะฟื้นแล้วแต่ก็ไม่ได้ฟื้นจริงเลยทำให้เขาต้องลดพนักงานลดพนักงานนะครับหลายเปอร์เซ็นต์มากน่าจะเป็นหลายๆร้อยคนเลยนะแล้วก็ขายหรือหยุดนะครับใช้เครื่องบินไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเครื่องบินไปเกือบสิบกว่าลำเพราะเขามองว่ามันไม่ฟื้นมันไม่ฟื้นจริงผมก็พูดไปแล้วว่าที่บอกนักท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยไม่จริงนะครับเป็นแต่เพียงคนที่อยู่ในประเทศไทยและจะกลับมาจากต่างประเทศหรือฝรั่งที่มีภรรยาหรือสามีอยู่ในเมืองไทยแล้วก็กลับมาเพื่อจะกลับบ้านนะครับมันยังไม่ฟื้นจริงอ่ะตอนนี้ผมว่าทุกอย่างมันผักชีโรยหน้ากันเยอะมากงั้นอยากให้คนไทยเนี่ยเปิดหูเปิดตานะเพราะความอันตรายตอนนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเด็กยกสามนิ้วแล้วล่ะนะครับมันเกิดขึ้นกับปากท้องของประชาชนจริงๆเพราะว่าไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเนี้ยหรือขอโทษทีนะไม่ใช่รัฐบาลนะหรือระบบข้าราชการไทยเนี่ยไหวตัวทันกับสิ่งหรือพายุเศรษฐกิจที่กำลังจะมาอย่างแรงไหมนะครับวันนี้อเมริกากับจีนก็ทะเลาะกันชิบหายวายป่วงเดี๋ยวเดือนกุมภาเนี่ยนะครับถ้าเกิดจีนจัดโอลิมไม่ใช่ถ้าจัดจีนจะจัดโอลิมปิกหน้าหนาวถ้ามีอะไรพลิกล็อกขึ้นมาแล้วประเทศอย่างกับอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยตัดสินใจไม่ส่งนักกีฬาไปเนี่ยนะครับเพราะกำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยผมว่าจีนคราวนี้ยิ่งเดือดเลยนะยิ่งจะบีบดันให้มีสงครามทางเศรษฐกิจกับโลกที่เกิดขึ้นได้อันตรายเยอะครับนะตามข่าวโลกหน่อยรัสเซียตอนนี้ก็เริ่มมีบทบาทในการที่จะปั่นป่วนในยุโรปนะครับ ตรงชายแดนของเบลารุสนะครับกับโปแลนด์อันนี้ต้องตามข่าวดีๆนะเพราะนี่ระเบิดได้เลยนะนะครับ ตะวันออกกลางนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ ชิบหายหมดแล้ว ลิเบีย นะครับซีเรีย นะครับตอนนี้กำลังแย่มากนะครับ งั้นมันสำคัญมากที่รัฐบาลไทยต้องมองภาพ holistic มองภาพใหญ่ให้ได้ นะครับไม่ใช่มามองแก้ปัญหาในการที่ไม่เป็นไรฉันคุมทุกอย่างฉันมีอาหารทหารอยู่ในมือมีปัญหาอะไรปุ๊บฉันเอาทหารออกไปช่วยแก้ไขนี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาครับนะครับก็อีกหน่อยถ้าเป็นอย่างนี้จริงก็ไม่เป็นไรนะอีกหน่อยประเทศไทยไม่มีสายการบินเหลือแล้ว ก็เอาเครื่องบินที่ทหารไปซื้อมาเนี่ยบินคนไทยไปเที่ยวกันก็แล้วกันดีไหมปุ้ยนะอีกหน่อยก็มีสายการบินทหารไปเชียงใหม่ไปเชียงรายนะหรืออีกหน่อยไม่มีเรือเดินแล้วเนี่ยก็เรือเรือดำน้ำเนี่ยแหละนะที่ซื้อมานะพาคนไทยไปเกาะภูเก็ตไปนี้ได้กันแล้วกัน ทหารไม่ใช่คำตอบครับ มันสมองหรือความเก่งของคณะทำงานที่ร่วมกับท่านนายกคือคำตอบ ท่านนายกต้องเปิดอกเปิดใจจริงครับ ตอนนี้ก็มีโพลออกมานะบอกว่าอยากให้ท่านประยุทธ์ออกไปตั้งพรรคเอง อยากให้ท่านประยุทธ์อยู่ต่อ ไม่เถียงเขามีสิทธิ์นะและท่านประยุทธ์ก็มีสิทธิ์ที่จะอยากอยู่ต่อหรือตั้งพรรคเอง แต่ท่านประยุทธ์ระมัดระวังอย่างนะครับ เพราะว่าหลายๆอย่างที่คนรอบข้างท่านเนี่ยกระซิบให้ท่านฟัง เอาหนังสือพิมพ์มาให้ท่านดูนะคนนู้นคนนี้เข้ามากราบไหว้เขาเองอ่ะหลอกลวงท่านหรือเปล่านะครับเวลาไปออกไปปราศรัยเนี่ยมีคนมาเป็นร้อยๆคนบิ๊กตู่จงเจริญอยู่กันนานๆนะครับคนพวกนี้เขาตั้งใจจ้างมาให้ท่านหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่เชื่อว่าท่านเป็นคนเลวผมไม่เชื่อว่าท่านไม่รักประเทศชาติแต่ผมว่าตอนนี้ท่านต้องเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนไทยหลายคนเนี่ยเขาลำบากน้ำมันขึ้นอาหารขึ้นนะครับอย่างที่ผมบอกนะทุกเช้าปุ้ยก็จะเปิดเรื่องเล่าเช้านี้นะครับคนโดดสะพานตายทุกเช้านะปุ้ยนะเยาวชนก็อยู่ในคุกนึกว่าหลังจากเปิดประเทศแล้วเนี่ยผมจะมีแต่ข่าวดีนะแต่พอเปิดประเทศแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ work เนี่ยมันก็เหนื่อยใจนะครับก็หวังนะว่าท่านในคณะรัฐมนตรีข้าราชการ น้ำมันแพงหมูแพงไก่แพงมีอะไรแพงมั้งนี่ตอนนี้มีอะไรแพงมั้งวะ ฮะ ผักผลไม้ก็แพงใช่ไหม
ชี
ใช่ไหม มีสิ่งเดียวที่ถูกในประเทศไทย คือชีวิตของคนไทย สิทธิของคนไทย ความปลอดภัยของคนไทย ถูกอยู่อย่างเดียว ตอนนั้นแพงหมด การให้เกียรติกันการ เกลียดชังกันการด่ากันการว่ากัน พวกนี้ถูกหมด ทำได้ตลอด แต่สิ่งที่สำคัญกับชีวิตเนี่ยน้ำมันหมูไก่ผลไม้ค่าเรียนลูก ใช่ไหม อะไรกันที่มันสำคัญกับชีวิตคนไทยอ่ะ นะทุกอย่างอ่ะ ไอ้พวกนี้แพงหมด แต่อะไรที่ทำให้รัฐบาลนี้คุมอำนาจได้ นะ ถูกหมด นะ ก็คิดดูกันแล้วกัน ว่า เป็นยังไง วันนี้ปุ้ยกับผมก็ใส่ชุดเหมือนกันเลย พี่โชว์เสื้อปุ้ยกับเสื้อพี่เลยนะเห็นไหมปุ้ยก็สีเขียวเห็นไหมสวยไหมผมก็สีเขียว วันนี้ปุ้ยเลือกให้นะวันนี้วันนี้ปุ้ยแต่งตัวให้ผมนะครับเพราะปุ้ยเขาเขียวอะไรนะ เขียวขาว ผมก็เขียวขาวเห็นไหม นะครับ สามีที่เจริญเขาบอกคือเชื่อภรรยานะภรรยาบอกให้แต่งตัวยังไงก็แต่งตัวอย่างนั้นนะ โอเคครับสวัสดีนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือน วันที่ชื่อสุขนะครับสวัสดีครับ